ปัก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 
ลองกดดิ เฮ้ย มันดีดใส่หน้านะครับโอ้โห
R S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
ตึ๊ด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  สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับช่อง
Volkkubtv
วันนี้นะครับมาม่าก้อยมี Pop It ให้เด็กๆเล่นด้วยเลอะมากนะคะเพิ่งตกน้ำที่โคลนมานะครับเดี๋ยววันนี้จะลองให้เด็กๆนะครับเอา Pop It ไปเล่นกับทรายดูนะคะว่ามันจะสนุกขนาดไหนเอาไปเล่นกันเลย
เอาลงไป
ทรายลงไป
แล้วก็ไงต่อครับอุ้ย
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะเดี๋ยวดูซิดูซิ โอ้
กูก็กดไปอันนึง
เละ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  Pop It เละ
เราต้องกดนะครับ เฮ้ยมันไม่ค่อยมีเสียง
ดูสิ มีเสียงไหมถ้าอยู่ในทรายมีเสียงไหม
ไม่มี
อืออุ้ยเป็นลาย Pop It เลยอ่ะ
กด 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 เขาจะใส่อยู่แล้วปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้อ่ะม้วนม้วนปั๊มโอ้โห กดกดตรงนี้ได้ด้วย เราไม่ควรเหยียบ Pop It เอ้ย นี่แล้วมีอีกอันนึงนะคะเป็น Pop It ยักษ์นะครับ Pop It Among Us เดี๋ยวมาม่าจะเอาลงไปเลยนะ ว้าว
พี่พี่พี่พกของให้ จะเอากองนะแน่
โอ้ Among Us Pop It โดนฝังแล้ว เละเลยนะคะ
แน
อ่ะเดี๋ยวเรา
่
ค่อยๆลอกเขาออกมา ดื้อดื้อดื้อ ดื้อค่อยๆเบาๆ โอ้ยโหเจ๋งอ่ะ
พี่โป๊อย่าเพิ่งกดนะ
เฮ้ยกด Pop It สิกด Pop It สิ
กดป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อป ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อป ปัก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 
โอ้ Pop It โดนตมทับหมดแล้วนะครับอ่ะพลิกเลยครับ
กดกดกด กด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 
โอ้ดูสิครับ Pop It โดนตมเละเลยนะครับ กดมันก็ไม่มีเสียงนะ
ใจเลอะ
เอาเละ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 ตุ้มเป๊ะเลย
สนุกแม่โพดินเหรอ
อืออุ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย พอกดดูทุกคน
กดกดเลย <laughs> โหเจ๋งอะออกมาเป็นตุ๊บๆเลยดูดิ ลองกดดิ เฮ้ย มันดีดใส่หน้าด้วยนะโอ้โห ปอกแปะปะแปะปะ <laughs> โอ้ Pop it Among Us เละหมดแล้ว โอ้ เจอแล้วเจอแล้วเราเจอของแล้วครับ อืมโอ้ไดโนเสาร์ครับ
วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย